สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้เขาทำอร่อย ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นใส่ผักคะน้า ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงนะคะ กินกับข้าวอร่อยมาก มากินนำข้าวนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนยูทูบทั้งหลาย มากินข้าวนำยายไก่เด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงนะคะ ใส่วุ้นเส้น ใส่เส้นน้อยๆ ค่ะ ไม่ต้องใส่เส้นหลายเด้อ ใส่เส้นหลายมันบ่แซ่บค่ะทุกคน อันนี้ก็ข้าวสวยเด้อค่ะ ข้าวหอมมะลิเนาะ กินกับข้าวหอมมะลิเนาะ ฮ้อนๆ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซดน้ำก๋วยเตี๋ยว ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ มากินด้วยกันจ้า แซ่บๆ เด้อค่ะ แซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ ขยับเข้ามานิดอีกนิด มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บๆ นำกัน ต่ำไปบ่ มองเห็นบ่ ก๋วยเตี๋ยวก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน มา มาทานนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นต้นสนนะคะ วุ้นเส้นต้นสนนะคะ บ่พร้อมสิออกกล้องค่ะ บ่พร้อมสิออกกล้อง ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่เขาเฮ็ดแซ่บเนาะ ใส่ผักคะน้าเด้อค่ะ ถั่วงอกเขาก็มีเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนรสชาติแน่เนาะ ใส่ผักคะน้าเนาะ ใส่ผักคะน้า ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง มากินนำกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งหลาย อร่อยค่ะ ซดน้ำร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงเด้อนี่ เนื้อหมูเยอะแยะเลย ซดน้ำฮ้อนๆ ค่ะ รสชาติอร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่ กินนำข้าวได้เลยค่ะ ผู้ใดเคยกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแน่นอน ใส่คะน้า ใส่ถั่วงอกก็แซ่บ ใส่คะน้าก็แซ่บ แล้วแต่คนมักเนาะ ซดน้ำร้อนๆ นะคะ อร่อย กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ผู้ใดเคยกินแน่ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเด้อค่ะ เนื้อหมูหลายหลาย สวัสดีเพื่อนๆ เด้อ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งหลายค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้า กินก๋วยเตี๋ยวนำข้าว ซดน้ำฮ้อนๆ ผู้ใดเคยกินแน่ กินก๋วยเตี๋ยวนำข้าวจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ ลูกชิ้นปลาเด้อค่ะนี่ ลูกชิ้นปลา กินก๋วยเตี๋ยวต้องกินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นเนาะ มันจั่งแซ่บเนาะ บ่ต้องใส่เส้นหลายปานใด ใส่เส้นหลายหลายมันบ่แซ่บ ต้องเป็นวุ้นเส้นต้นสนเด้อค่ะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งเหนียวนุ่มเนาะ วุ้นเส้นก็จะมีหลายอย่างเนาะ วุ้นเส้นแบบ ที่เขาแช่น้ำมาแล้วก็มีเนาะ วุ้นเส้นสดเนาะ มันก็สิบ่ค่อยเหนียวปานใดเนาะ แต่ว่าน้องนาฏอะมักกินวุ้นเส้นไอ้นี่เด้อ วุ้นเส้นตราต้นสนเนาะ มันถึงจะอร่อย ให้เห็นเครื่องท่อนเด้อมื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ กินนำข้าวแซ่บๆ ก๋วยเตี๋ยวกินนำข้าวก็แซ่บเด้อค่ะ ผู้ใดเคยกินแน่เนาะ เหี่ยแตกซะๆ เลยค่ะ มันฮ้อน กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันฮ้อน เนื้อหมูหลายๆเด้อค่ะ เนื้อหมูหลายๆเนื้อหมูนุ่มๆเขามักเนื้อหมูนุ่มๆกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยโอ้ยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่มันแซ่บกินข้าวก็แซ่บข้าวหอมมะลิหุงเองอร่อยจนเบรกไม่อยู่ลองกินเบิ่งเด้อข้าวกับก๋วยเตี๋ยวจังแม่นมันแซ่บแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่มันแซ่บมันอร่อยนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากนงนาทกินประจำเลยเขาขายชามละ50 บาทนะแต่นงนาทซื้อพิเศษมาก๋วยเตี๋ยวใส่ผักคะน้าก็อร่อยนะรสแซ่บมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงค่ะแซ่บจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงอร่อยลูกชิ้นปลาแซ่บหลายแซ่บหลายค่ะมาเด้อมาเด้อมาแซ่บน้ำนงนาท ชาแนลเด้อค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายผู้ใดเคยกินแบบนี้แน่ยกมือขึ้นเด้อแซ่บกินเบิดแล้วแซ่บแรงแซ่บแรงแซ่บหลายโอ้ยอร่อยมากินน้ำกันเด้อค่ะเพื่อนๆทำไมมันแซ่บค่ะจังแม่มันแซ่บมันนัวข้าวเบิดถ้วยแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำข้าวนำกันเด้อจ้า ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่มารับชม สวัสดีค่ะ